ฟังเรื่องผี ฮ่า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 
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของแม่เราเอง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่แม่เราพบเจอมากับตัวเอง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปี ตอนนั้นเราเรียนอยู่ม.ปลาย แม่เราได้มีโอกาสรู้จักกับคนคนหนึ่งในหมู่บ้าน โดยการที่แม่เราและหญิงคนนั้นไปรอรับลูกเหมือนกันทุกวัน จึงทำให้ได้สนิทสนมกัน ซึ่งหญิงคนนั้นแกชื่อว่าเยออน เยออนเนี่ย แกเป็นคนที่มีเงินระดับต้นๆของหมู่บ้านเลยนะ แกทั้งปล่อยเงินกู้ ปล่อยปุ๋ย ปล่อยยา เพื่อให้คนในหมู่บ้านมากู้แก ซึ่งแกก็เก็บดอกเบี้ยถูกกว่าคนอื่นด้วยนะ เมื่อแม่เรารู้จักและสนิทสนมกับยายออนได้สักระยะ ยายออน แกก็ชักชวนให้แม่ของเรานั้นไปกู้เงินกับแก แกบอกว่าจะให้ดอกเบี้ยถูกกว่าคนอื่นเลยนะ และเมื่อแม่เราเริ่มไปกู้เงิน กู้ปุ๋ย และกู้ยากับแก แม่เราก็ต้องคอยไปช่วยงานแกอยู่บ่อยๆ เพราะสนิทสนมกัน และยิ่งกู้เงินแกด้วย ก็เลยต้องมีความเกรงอกเกรงใจมากขึ้น และเวลาก็ผ่านไป จนเราเริ่มเข้าเรียนมหาวิทยาลัย แม่เราก็จะโทรมาเล่าเรื่องราว การขัดคอกับยายออนให้ฟังบ่อยๆ เพราะน้องสาวของยายออน แกจะลงผู้ใหญ่บ้าน และทางญาติฝ่ายพ่อของเราก็ลงด้วย ก็เลยทำให้ยายออน แกไม่ค่อยพอใจแม่ของเราสักเท่าไหร่ จนก่อนเลือกตั้งประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์ ขณะที่แม่เรานอนหลับอยู่ในตอนกลางคืน ซึ่งแม่เราก็ไม่ได้หลับสนิทหรอกนะ ประมาณกึ่งหลับกึ่งตื่น แม่เราได้ยินเสียงผู้หญิงมาเรียก เรียกอยู่สักพัก จนแม่เราเริ่มรู้สึกรำคาญ แต่แม่เราไม่ขานรับนะ เพราะคนเฒ่าคนแก่สอนไว้เสมอว่า ไม่ให้ขานรับ ถ้ามีเสียงมาเรียกชื่อเราในตอนกลางคืน ซึ่งในตอนนั้น แม่เราก็พยายามหลับตานอนต่อ แต่เสียงนั้นก็เรียกเข้มขึ้นเรื่อยๆ และแม่เราก็ต้องลืมตาขึ้นมาดู เพราะเสียงที่เรียกชื่อแม่เรานั้น จากที่เรียกชื่อธรรมดา ก็กลายเป็นเรียกอีนำหน้าเลย และเมื่อแม่เราลืมตาขึ้นมาดู แม่เราก็พบว่ามีร่างของหญิงแก่ ยืนอยู่ที่ปลายเท้าของแม่เรา แต่ว่าแม่เราเห็นแค่ครึ่งตัวนะ หญิงแก่คนนั้น ยืนจ้องมาที่แม่เรา ตาเขม็นเลย แล้วก็ชี้หน้าแม่เรา แล้วก็ทำท่าแลบลิ้นเลียปาก แม่เราตกใจ แต่รีบตั้งสติ แล้วท่องบทสวดมนต์ที่ตาเคยสอนไว้ว่า ทุกครั้งที่เจอสิ่งลี้ลับพวกนี้ ให้แม่เราท่อง แม่เราก็ท่องไปสักพัก ร่างของหญิงแก่นั้นก็ค่อยๆหายไป จนเช้าวันต่อมา แม่เราก็เข้าไปที่บ้านของยายออน เมื่อแกเห็นแม่ของเรา แกก็หัวเราะ แล้วก็บอกกับแม่ของเราว่า มึงเนี่ยมันอวบอ้วน น่ากินดีจัง และแกก็เดินหัวเราะอยู่แบบนั้น แม่เราก็เริ่มรู้สึกว่ายายออนเนี่ย แกผิดปกติ เพราะตั้งแต่รู้จักยายออนมา แม่ก็ไม่เคยเห็นยายออนแกเป็นแบบนี้ จนอีกสองคืนต่อมา เวลาประมาณห้าทุ่ม แม่เราปวดท้อง เลยลงมาเข้าห้องน้ำ แม่บอกว่า ขณะที่แม่นั่งอยู่บนโถส้วม พื้นในห้องน้ำ ตรงที่แม่วางเท้า มันก็กระเพื่อม ตอนแรก แม่ก็คิดว่าแม่ตาฝาด เพราะความง่วงนอน แต่พอแม่มองไปมองมาสักพัก พื้นตรงนั้นมันกลายเปลี่ยนเป็นหน้าของหญิงแก่ ที่มาเรียกแม่เมื่อสองคืนก่อน หญิงแก่นั้นต้องมาที่แม่เราด้วยตาแดงก่ำ แล้วก็ทำท่าเหมือนเดิม คือแลบลิ้น เลียปาก แม่เราตกใจ จนต้องขยี้ตาตัวเอง แต่ภาพที่ปรากฏอยู่ที่พื้นนั้น ก็ยังคงเป็นหญิงแก่คนนั้น แม่เราจึงตั้งสติ และก็สวดมนต์บทเดิม และก็ถมน้ำลายใส่ไปตรงหน้าผีแก่ตนนั้น และภาพของหญิงแก่ก็หายไป กลับกลายเป็นพื้นแบบเดิม และหลังจากนั้นก่อนที่แม่เราจะนอน แม่เราก็สวดมนต์และบอกกับเจ้าที่เจ้าทางว่า อย่าให้วิญญาณชั่วร้ายเข้ามาในบ้านได้ เช้าวันต่อมา แม่ของเราก็ไปตลาด ก็ไปบังเอิญเจอกับยายออนที่ตลาด ยายออน แกก็ทำท่าทำทาง เหมือนหลบหน้าหลบตาแม่เรา แต่แม่เราก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่พอเดินซื้อของเสร็จ แม่กับยายออนก็บังเอิญไปจอดรถที่เดียวกันพอดี แม่เราก็เห็นว่ายายออนมีผ้าก๊อซปิดอยู่ที่หน้า แม่เราก็เลยถามแกว่า พี่ออนเป็นอะไร แกก็ตอบกลับมาว่า อ๋อ โดนน้ำมันกระเด็นใส่หน้า และการเลือกตั้งก็ผ่านไป น้องสาวยายออนก็ได้รับชัยชนะ พวกยายออนและน้องสาวก็เบาๆกับเรื่องการขัดคอกับแม่เราลงไป ซึ่งแม่เราก็สังเกตเห็นว่ายายออนแกมีความผิดปกติหลายอย่าง ซึ่งช่วงนี้แกดูโทรมๆลงมาก และเวลากินข้าว แกจะกินเยอะ กินมูมาม ไม่เหมือนเมื่อก่อน จนผ่านไปประมาณสองเดือน แม่ของยายออนแกก็ล้มป่วยลง ซึ่งแกป่วยได้ประมาณสองอาทิตย์ แกก็เริ่มมีอาการไม่กินข้าว น้องสาวของยายออนจึงโทรหาแม่เรา บอกให้แม่เราไปช่วยป้อนข้าวของแม่แกหน่อย เพราะทุกคนเคยเห็นว่า แม่เราชอบไปดูแลคนแก่บ่อยๆ และอีกอย่างหนึ่งคือแม่ของยายออนนั้นเอ็นดูแม่ของเรา เมื่อแม่เราไปถึงบ้านของแม่ยายออน แม่เราก็เจอกับน้องสาวของยายออนที่กำลังเดินสวนลงมาจากบ้านพอดี ซึ่งน้องสาวของยายออนนั้นบอกว่ากำลังจะกลับไปเอาอุปกรณ์ป้อนข้าวที่บ้าน ซึ่งตอนนี้ยายออนแกกำลังนั่งคุยกับแม่ของแกอยู่ เมื่อแม่และน้องสาวของยายออนคุยกันเสร็จ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกัน เมื่อแม่เราเดินขึ้นไปถึงบนบ้านของแม่ยายออน บรรยากาศข้างบนบ้านนั้นก็วังเวงมาก เพราะบ้านเป็นบ้านไม้ทรงไทย อายุค่อนข้างเก่าแก่เลยทีเดียว แต่ที่น่าตกใจไปมากกว่าบรรยากาศในบ้านนั้น คือสิ่งที่แม่เราเห็นอยู่เบื้องหน้า ซึ่งคือร่างร่างหนึ่ง ที่กำลังนั่งยองๆหันหลัง ซึ่งผมขาวโพลนทั้งหัว และผมก็ฟูกระจัดกระจาย กำลังทำอะไรสักอย่างที่ร่างของแม่ยายออน แม่เราก็ยืนมองอยู่สักพัก น้องสาวของยายออนก็เดินตามขึ้นมา และส่งเสียงเรียกแม่เรา ร่างนั้นก็หันหน้ามา แม่เราก็เห็นเต็มๆ และจำได้ว่า หญิงแก่ที่นั่งอยู่ตรงนั้น คือหญิงแก่ที่เคยไปเรียกแม่เรา แล้วก็คือหญิงแก่ที่ปรากฏอยู่ในพื้นห้องน้ำ เมื่อหญิงแก่คนนั้นเห็นแม่เรา ก็รีบกระโดดไปค่อมร่างของแม่ยายออน และก็นอนทับไปกับร่างของแม่ยายออนทันที และร่างที่นั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ ก็คือร่างของยายออนที่กำลังนั่งคนข้าวอยู่ แม่เราและน้องสาวของยายออนก็เดินเข้าไปหายายออนและแม่ของเขา พอแม่เราเดินเข้าไปถึง แม่ของยายออนที่นอนลืมตาอยู่ ก็เลียปาก และก็พูดว่า อีนี่มันน่ากินจริงๆเลยว่ะ และยายออนแกก็รีบดุแม่ของแกทันที และแกก็พูดว่า แม่ นี่คนนะไม่ใช่หมู และแกก็หัวเราะเหมือนว่าแกนั้นขำกบเกลื่อน และยายออนแกก็ป้อนข้าวแม่แก ซึ่งแม่ของแกก็กินข้าวจนเกือบหมด น้องสาวของยายออนนั้นก็พูดออกแนวประชดประชันว่า เมื่อกี้ป้อนเท่าไหร่ก็ไม่กินนะ พออีอ้วนมันมาเนี่ย กินจนหมดเลย แม่ของยายออนแกก็ตอบกลับมาว่า ก็อีนี่มันน่ากินนี่ และแกก็หัวเราะเสียงดังลั่น พอแม่ของยายออนกินข้าวเสร็จ แม่เราก็กำลังจะกลับบ้าน ขณะที่กำลังเดินลงบันไดมานั้น แม่เราก็หันไปมองที่ร่างของแม่ยายออนที่นอนอยู่ และแม่เราก็เห็นว่า หญิงแก่นั้นลุกออกมาจากร่างของแม่ยายออน แม่เราเลยบอกกับน้องสาวของยายออนว่า ให้ไปนิมนต์พระมาทำบุญเลี้ยงบ้านดีกว่า เผื่อแม่ของยายออนจะดีขึ้น และน้องสาวของยายออนก็ได้ไปปรึกษาพี่ๆน้องๆ และก็ได้ข้อตกลงกันว่าจะทำบุญ ซึ่งก็มีเพียงยายออนคนเดียวที่บอกว่าไม่เห็นด้วย แล้วก็ผ่านไปสองวัน ก็ได้จัดเตรียมข้าวของและอาหารไว้ทำบุญเรียบร้อย ทางน้องสาวยายออนก็ได้ไปนิมนต์พระไว้ทั้งหมดห้ารูป พอพระสวดเสร็จ พระก็นั่งฉันอาหารกัน ก่อนที่พระจะกลับ หลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสวัด ท่านก็ได้บอกว่า ตัดเวรตัดกรรมนะโยม แม่พวกโยมจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไป ซึ่งก็ทำเอาคนที่มาร่วมงานบุญในวันนั้น งงกันไปเป็นแถว และเมื่อเสร็จพิธี คนที่มาร่วมงานทำบุญ ก็ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของ ซึ่งก็เสร็จประมาณบ่ายสองกว่าๆ ก็มีหลานของยายออน วิ่งมาบอกว่า ย่าตายแล้ว ย่าตายแล้ว กลิ่นเหม็นเน่ามากเลย ทุกคนก็ต่างพากันรีบวิ่งขึ้นไปดูทันที และก็พบกับร่างของแม่ยายออนที่นอนตายอยู่บนที่นอน อ้าปากค้าง และส่งกลิ่นเหม็นเน่ามาก จนคนที่ขึ้นมาดูนั้นต้องรีบลงกันไปเลย จากการที่เก็บของอยู่เมื่อกี้ ก็ต้องนำเอาของออกมาใหม่ เพราะต้องจัดงานศพต่อ และเมื่อจัดงานศพของแม่ยายออนเสร็จ ยายออนแกก็ล้มป่วยลง ซึ่งหมอก็บอกว่าแกเป็นโรคที่หมอยังไม่เคยเจอ คือเลือดไม่ได้ออกนะ แต่ในร่างกายนั้นขาดเลือด แกต้องนอนให้เลือดอยู่เกือบสองเดือน ชาวบ้านก็ต่างล่ำลือกันว่า แกคงเป็นโรคเวรโรคกรรม เพราะแกก็ขูดเลือดขูดเนื้อของลูกหนี้แกอยู่พอควร ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยแกจะไม่ได้แพงเท่าคนอื่น แต่แกก็ไม่เคยสนใจว่าใครจะมีเงินเหลือใช้ไหม พอเกี่ยวข้าวปุ๊บ แกก็เอารถไปเข็น แล้วก็เก็บหนี้แกเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ แกนั้นชอบไปรับของมาบูชา ของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนางไม้ กุมารทอง ขันห้า ซึ่งคนที่เลี้ยงของเหล่านี้ต้องพูดดีและปฏิบัติดีด้วย ถ้าทำไม่ดี ของก็จะเข้าตัว ซึ่งยายออน แกทำไม่ได้เลยสักอย่าง แกด่าลูกหนี้ แทบเสียผู้เสียคน พูดก็มีแต่ถ้อยคำหยาบคาย ซึ่งก็อาจจะทำให้ของเหล่านั้นเข้าตัวแกก็ได้ ซึ่งแม่เราก็คิดว่ายายออน แกก็น่าจะพอรู้ตัวอยู่บ้าง และที่ผู้หญิงแก่ที่มายืนเรียกแม่เรา แล้วก็ยืนแลบลิ้นเลียปากใส่แม่เรานั้น ยายออน แกก็อาจจะเป็นคนส่งมาเพื่อข่มขู่ให้แม่เรารู้สึกกลัวก็ได้ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหญิงแก่คนนั้นอาจจะรู้สึกอยากกินแม่เราจริงๆก็เป็นได้ และการที่แม่ของยายออนแกป่วยแถมยังทรุดไวอีกด้วยก็อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่ยายออนแกเลี้ยงอ่ะอาจจะกินแม่ของแกมาตั้งนานแล้วแต่พอนิมนต์พระมาก็ทำให้สิ่งนั้นต้องออกจากร่างของแม่ยายออนก็เลยทำให้ร่างของแม่ยายออนนั้นเน่าเหม็นอย่างรวดเร็ว นี่แหละค่ะ คนเราการที่เราจะรับอะไรมาดูแลสักอย่าง เราก็ต้องคิดให้รอบคอบนะคะ ว่าเราจะดูแลใส่ใจเขาได้หรือไม่ ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วก็เอามาทิ้งทิ้งขว้างๆไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม ทุกอย่างต้องการการดูแลการเอาใจใส่จากเจ้าของจากคนรัก
ถ้าเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวความลี้ลับชวนสยองจากประสบการณ์จริงใน ฟังเรื่องผี